สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมเมืองพัทยาเป็นถ่ายแบบเรียลไทม์เลยนะคะ นี่ก็เริ่มต้น จาก ต้นทางนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมีลองดูนะคะ จะมีไปลอดอุโมงค์ด้วย นิดๆค่ะ นิดๆนี่เลยเริ่มต้นติ้ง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  อุโมงค์ก็เป็นทางยาวไประยะหนึ่งนะคะ หลังจากที่เข้ามาในอุโมงค์ก็ คือ ไฟแสงสี คือติดไว้รอบอุโมงค์นี่คือสว่างนะคะ สว่างมากๆก็คือมีความปลอดภัย ไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุหรืออันตรายใดๆ เพราะว่ารถดูเขาวิ่งกันแบบ ดูเป็นระเบียบนะคะ พอสุดทางของอุโมงค์ก็ใกล้ถึงทางเลี้ยวแล้วก็เพียงแค่เล็กน้อยก็จะเข้าตัวเมืองพัทยาแล้ว ก็เพื่อนๆก็ชมตามเราไปเลยแล้วกันนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่บางครั้งเราอธิบายได้ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาบอกยินดีต้อนรับสู่เมืองพัทยา เทศบาลเมืองพัทยา เราอธิบายได้ไม่ชัดเจนว่าถนนเส้นไหนเป็นชื่ออะไรถนนตรงไหนชื่ออะไรแยกอะไรอย่างนี้ เพราะเราไม่สันทัดกับบริเวณนะคะ เท่ากับมองป้าย คือทราบแค่ไหนแค่นั้นคืออธิบายเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็มองดูที่ป้ายเองเลยแล้วกันนู่นเนี่ย เราก็จะโฟกัสถ่ายที่ป้ายให้ตลอดเลยนะคะว่าถึงจุดไหนถึงยังไงแล้ว นี่รถก็เริ่มแบบช้าชะลอตัวแล้วเพราะว่าใกล้ถึงทางเลี้ยวนะคะนี่ก็เลี้ยวเข้า พัทยาเรียบร้อยแล้วแต่คือยังเป็นต้นทางนะคะที่เรามุ่งมาจากชลบุรีนะคะนี่ก็คือแยกแรกที่เราจะเข้าไปเลยนะ ตอนเข้าไปนี่ เราไม่ได้ศึกษามานะคะว่าชื่อเส้นทางอะไรเราก็เรียกพัทยาไปเลยแล้วกันจบเดียวนะคะเพื่อนๆก็ลองดู ตามที่เราถ่ายไปเลยนะคะวันนี้เราถ่ายจบคลิป ที่ จริงๆแล้วว่าเป็น walking speed แต่เราตัดไปอีกคลิปหนึ่งเพิ่งเราลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็ติดตามไปชม ลงไปคลิปก่อนแล้ว ก็คือเราจะเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันก็กดตัว i แล้วก็ติดตามชมได้นะ หรือว่า มันจะมีภาพอยู่ท้ายคลิปมาเพื่อนๆก็กดคลิกไปชมได้นะคะ แต่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยจะถ่ายแบบเรียลไทม์ที่ถ่ายยาวๆนี่คืออยากให้เพื่อนเห็นบรรยากาศนะคะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างและธุรกิจวันนี้และผู้คนวันนี้ เยอะไหมอะไรไหมมี นักท่องเที่ยวเยอะไหมที่เราเห็นเนี่ยคือชีวิตจริงเลยนะคะ วันที่ถ่ายนี่คือเป็นวันที่ 1 มีนาคม 2564 เป็นหลังโควิด รอบที่ 2 นะคะ วันนี้ไม่ได้ประกาศปิดใดๆทั้งสิ้นเปิดปกติแต่ ไม่มีผู้คนทั้งที่ณวันนี้นะคะเป็น High Season ของพัทยานะคะพัทยานี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เติบโตที่สุดของจังหวัดชลบุรีแล้วก็ผู้คนรู้จักกันทั่วโลกนะคะคลิกที่เว็บไซต์ไหนก็ รู้จักคำว่าพัทยาพัทยาไทยแลนด์พัทยาชลบุรีพัทยาเมืองไทย เราต้องขอโทษด้วยนะคะว่าอธิบายใน ตรอกซอกซอยไม่ได้ดีพอจริงๆเราอธิบายมาในคลิปแล้วตั้งแต่แรกแต่ว่า พอกลับมาบ้านแล้วอ่ะพอเปิดคลิปฟังดูเสียงดังมาก เสียงดังมากไม่สามารถ ลงคลิปแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับฟังได้รับชมได้เพราะว่าเสียงดังเกินไปก็เลยต้องตัดมาแล้วบันทึกเสียงใหม่ ถ้าหลายคนเคยมาเคยไปและเคยท่องเที่ยวที่นี่ก็ อาจจะ เคยรู้ว่าพัทยาแบบ มีการสัญจรไปมามีผู้คนเยอะแยะมากมายทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วส่วนกลางคืนนี่คือเป็นเมืองที่แบบว่า ไม่หลับไหลนะคะแบบตื่นตลอดประมาณ2 ทุ่มทุ่ม2 ทุ่มหรือ6 โมงนี่ก็คือผู้คนก็จะออกมาเยอะแยะมากมายแล้ว แล้วก็จะจบที่ประมาณเที่ยงคืนตี 1ตี 2นะคะ ช่วงเช้าๆของพัทยานี่ก็คือจะแบบไม่ค่อยมีผู้คน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาใช้ชีวิตกลางคืนกันเช้าๆก็คือจะนอนเนาะ วันนี้ที่เราถ่ายยาวๆเป็นคลิปยาวๆนี่ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศทั้งหมด และก็มี ช่วงท้ายๆคลิปจะมี เข้าไปที่ท่าเรือแหลมบาเลนไฮด้วยนะคะเพราะว่าณจุดนั้นก็เป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวใช้บริการเยอะที่สุดในภาพในอดีตนะคะแต่เราเองเพิ่งมาครั้งแรกเราก็ถึงครั้งแรกของเราก็มาในตอนกลางคืนนะคะก็ไม่มีความชัดเจน ก็พยายามถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมมากที่สุด เนี่ยคือบรรยากาศ ทั้งหมดนะคะเมืองพัทยาวันนี้ เป็นแบบนี้ ลอง ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีแบบไหนยังไงก็คือทุกจุดนะคะแต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปเห็นไหมคะตึกสูงๆที่เราเห็นเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ตึกสูงๆที่เราเห็น ทุกตึกนะคะไม่มีแสงไฟแม้แต่ห้องเดียวเลย แต่เราไม่แน่ใจว่าภายในจะมีคนพักหรือไม่หรือยังทำกิจการหรือปิดกิจการแล้วแต่ไม่มีไฟแม้กระทั่งข้างหน้าแล้วก็ไม่มีพนักงานต้อนรับด้วยนะคะ หลายจุดของพัทยาส่วนใหญ่มีแต่ความว่างเปล่าแล้วเราเห็นสิ่งหนึ่งนะคะแต่ไม่กล้าถ่ายกลัวจะเป็นการไปซ้ำเติมพ่อค้าแม่ค้านะคะเขาเอาหมอนน่ะ ใบสองใบหรืออะไรที่อยู่ในบ้านน่ะห่อซีลมาขายนะคะแล้วเขาก็เอาขนมปังมาวางร้านหรูหราอลังการมากแต่มีขนมปังอันละ10 บาท5 บาทที่เขาผลิตเองหรือยังไงเราก็ไม่ทราบนะคะมาวางขายด้านหน้าเห็นไหมคะตึกสูงๆคือทุกตึกไม่มีแสงไฟแสงสีมืดตึ๊บมืดตึ๊บหมดเลย เนี่ย นี่ก็ เลื่อยเปื่อยมาเรื่อยๆนะคะแล้ว เรา คือถ่ายแบบ ถ่ายเยอะมากนะคะแบบมาทั้งทีก็คือทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมด ทุกจุด ทุกถนนทุกเส้นแต่เราอธิบายได้น้อยมากนะ ขนาดรถที่วิ่งไปเส้นทางเดียวกับเราหรือคู่ขนานก็มีคันหรือสองคันมอเตอร์ไซค์แทบไม่เจอคนเดินนี้ไม่ต้องเจอเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลายจุดก็ เนี่ย บางทีเราถ่ายไม่ดีนะคะเพราะว่า มือไม่นิ่งบางครั้งแบบนี้ คือไม่ชัดเจนแล้วกลางวันเราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะเท่าที่ เราถ่ายเก็บตกมาทั้งหมดประมาณนี้นะคะ แต่เขามีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะถ้าใครมาเที่ยวนี่ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องจอดรถ ส่วนตรงจุดนี้ก็คือจะเป็นท่าเรือแหลมบาลีฮาย จะ ท่าเรือนี้นะคะ เขาจะ ไปที่เกาะล้านนะคะตรงนี้เรามานี่คือเป็นบรรยากาศกลางคืนแต่เราก็พาเข้ามา ให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศถึงตอนกลางคืนก็ดูได้เนาะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะกล้องเราเป็นมือถือนะคะแต่ว่าจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่เพื่อนๆก็ลองดูไปแล้วกันแล้วกลางวันเมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสได้มาเราจะถ่ายทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะพอเข้ามาเขาก็จะมี เนี่ยค่ะ ประมาณว่าแบ่งโซนแล้วตรงนู้นเขาจะเป็นเหมือนสวนน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ลงไปเดินนะคะวันนี้คนน้อยดูไม่อยากจะชวนเดินนะคะก็เลยไม่ได้ลงไปเดิน เดี๋ยวเอาไว้ ไปตอนกลางวันเมื่อไหร่แล้วก็จะถ่ายเป็น ช่วงกลางวันนะคะมาให้เพื่อนๆได้รับชมแต่สวยงามมากเนี่ยค่ะการตกแต่งของเขาแต่ผู้คนไม่มีเลยนะคะ นี่ก็เป็นฟันหลงวาเลนไทน์เขาจะ แต่งไว้เป็นจุดๆนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารแต่ซึ่งไม่มีคนเช่นกัน โดยส่วนตัวแล้วเราไม่ทราบว่ากลางคืนเขาจะมีคนหรือเปล่าจุดนี้เพราะว่าเราเองมาครั้งแรกนะ เนี่ยค่ะแล้วก็ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆตอนนี้น่าจะออกมาสุดเขตแล้วนะคะสุดเขตเราก็จะมองไปเห็นป้ายข้างบนนู่นป้ายพัทยาข้างบนเห็นไหมคะ พอเราเลี้ยวรถออกมาจากแหลมท่าเรือวาเลนไทน์ บาเลนไทน์ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยถนนก็จะประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะเมื่อก่อนเป็นอย่างไรไม่รู้แต่วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ถ่ายทำเป็นวันที่1มีนาคม 2564 ไม่มีผู้คนค่ะไม่มีรถไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีรถปะปายบ้างจอดอยู่ใต้สะพานนะคะคือเป็นพักผ่อนอะไรประมาณนั้น จุดนี้ลองมองไปใต้สะพานนะคะนั่นคือที่เราเห็นรถนั่นคือรถเช่านะคะพักผ่อนกันแบบสบายใจสบายใจอยู่ตามใต้สะพานต่างๆเขาเรียกว่าไม่มีอะไรได้ทำเลย จุดนี้เราไม่สามารถ อธิบายถูกนะคะเพื่อนๆต้องดูตามป้ายไปเองเลยเพราะว่า เรา อธิบายไม่ถูกจริงๆเพราะว่า เราเองอ่ะไม่ค่อยได้มาที่นี่นะคะ ไม่ว่ากลางวันไม่ว่ากลางคืน แล้วก็สิ่งที่เราอธิบายได้คือเราจำเฉพาะจุดเฉพาะจุดแต่เราจำไม่ได้ ตลอดทั้งคลิปนะคะเพราะว่า เราถ่ายเองคือทำเองถ่ายเองทำเองตัดต่อเองทุกสิ่งทุกอย่างทำเองแล้วก็ได้เท่าที่ได้นะคะเพื่อนๆลองชมเพราะว่า นี่แต่ว่าเป็นภาพรวมนะคะภาพรวมทั้งหมดของเมืองพัทยา แหล่งท่องเที่ยว ในประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีที่ดังที่สุดนะคะพัทยา แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ หลักๆคือเราไม่เจอนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและต่างชาติเราเจอแค่รถสัญจรไปมาแค่เล็กๆน้อยๆมอเตอร์ไซค์ผ่านเรายังไม่ค่อยจะมีเลย ส่วนรถที่จอดอยู่ข้างทางส่วนมากเป็นรถของเจ้าของกิจการซะมากกว่า รถนักท่องเที่ยว แทบไม่มีเลย บางจุดนั่นก็คือเป็นแหล่งที่ร้านอาหาร หรือย่านเศรษฐกิจของเขาเลยนะคะแต่ว่า ก็เนี่ยดูไฟแดงนะคะเพื่อนๆลองดูไฟแดง ปกติเราไฟแดงเมืองพัทยานี่เราต้องหลบไปหลบมาหลบมาหลบไปมอเตอร์ไซค์แซงมอเตอร์ไซค์อะไรแต่เนี่ยดู สองคนจูงมือกันข้ามทางสบายสบายเนี่ยมอเตอร์ไซค์ 3 4 5 คัน เห็นไหมคะก็คือแบบ ค่อนข้าง เงียบเหงานะคะ แล้วเพื่อนๆก็ บางครั้งเราอาจไร้สาระบ้างมีสาระบ้างแต่เราพยายามถ่ายแบบเรียลไทม์ถ่ายแบบดีที่สุดนะคะเท่าที่เราจะทำได้และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเวลากลางคืนด้วย แต่ที่เราถ่ายทั้งหมดนี่คือเป็นภาพรวมนะคะภาพรวมทั้งหมด ที่มีในเมืองพัทยาเลยนะคะ ทุกจุดเราตามไปถ่ายหมด เพียงแต่ เราอาจจะอธิบายไม่ได้ทั้งหมดนะคะอธิบายได้แค่หลักใหญ่ๆบริเวณนี้ก็เป็นร้านอาหารคุณเพื่อนๆลองมองไปดูนะคะ ไม่มีผู้คนนั่ง ลองดูในรถสองแถวนะคะไม่มีลูกค้าแม้แต่คนเดียว นี่คันที่หนึ่งนะคันที่หนึ่ง แล้วเพื่อนๆลองมองดูแบบ ยาวๆไปเลยนะคะว่ามีคนเดินเยอะแค่ไหนอะไรยังไง รถสองแถวคันที่สองก็ไม่มีคนนะคะ ปกติแล้วอ่ะแม้กระทั่งเราจะเดินข้ามถนนหรือใดๆทั้งสิ้นหรือฟุตบาทอะไรทั้งสิ้นบริเวณนี้นะเดินอย่างลำบากนะคะเพราะว่ามันต้องเบียดกัน มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกๆประเทศเลยนะคะแต่วันนี้เหลือแต่ความว่างเปล่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดจะมา หรือจะมาเที่ยวหรือจะมาก็คือต้อง คิดว่าน่าจะมีเพื่อนมาด้วยหรือ มาแล้วไปกลับก็คงจะดีเพราะว่าตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งต้องศึกษาข้อมูลมาให้ดีว่าณจุดไหนเปิดณจุดไหนปิดมีผู้คนไหม แล้วเราจะถ่ายโฟกัสที่ตึกสูงๆนะคะ บางตึกไม่มีแสงไฟแม้แต่ห้องเดียวเลยนะคะ เนี่ยอย่างดูร้านต่างๆนะคะ ดูจุด ต่างๆตามริมถนนซ้ายฝา ไม่มีคนเดิน ปกติแล้วนะ เนี่ยรถสองแถวไม่มีคนอันนี้คันที่3แล้วนะคะที่เราถ่ายมา เห็นไหมคะจอดรอคนอยู่รถสองแถวนั้นก็ไม่มีคนเช่นเดียวกันเท่ากับทุกคนแบบอยู่แบบเดียวดายมากเลยวันนี้ เนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนร้านอาหารโซนอะไรอย่างนี้ ไฟแสงสีคือยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะว่าปกติแล้วเมืองพัทยาจะเป็นเมืองไม่ใช่หลับไหลเนาะเป็นกลางคืนเป็น อาหารทะเลทานคืออาหารทุกประเภทมาหารับประทานและทุกชาติด้วยนะคะมาหารับประทานได้ที่พัทยาแต่วันนี้ คุณ ต้องรับประทานมาจากที่บ้านนะเพราะว่ากลัวร้านที่คุณถูกใจหรือร้านที่คุณเคยรับประทานไม่แน่ใจว่า จะนะเห็นไหมคะรถสองแถวไม่มีคนเลยเนี่ยถนนซ้ายขวา ค่อนข้างจะ โล่งนะคะเนี่ย โล่งมากเลย แทบ เขาเรียกว่า เรานี่เป็น VIP นะคะ VIP ของ การเดินทางครั้งนี้นะคะเนี่ยดูมีมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือเต็มที่กับชีวิต ถนนเลียบชายหาด ถนนจุดนี้ก็เป็นเลียบชายหาดนี่คือเราถ่ายแบบเรียลไทม์ยาวๆไปเลยนะคะก็เพื่อนๆจะได้รับชมบรรยากาศว่าณเมื่อก่อนเนี้ยจะมีคนแบบช่วงเย็นกลางคืนแบบนี้คือไม่ดึกมากนะคะจะมีคนมาจ็อกกิ้งแบบ ออกกำลังกายหรือเดินชายหาดหรือนั่งรับประทานอาหารหรือใดๆก็แล้วแต่ณปัจจุบันก็คืออย่างที่เราเห็นกันคือมีแต่ความว่างเปล่า มีรถสัญจรบ้างก็คือเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่ ไม่มีใครมาจอดหรือใดๆทั้งสิ้น เราก็เห็นเนี่ยค่ะ สองฟากทางก็คือ ว่างเปล่าบางจุดน่ะไฟมืดมากๆด้วยซ้ำเพราะว่าเนี่ย แล้วก็มีบางจุดที่ เขาปรับปรุงบ้างก็มี ไฟแสงสีเมื่อก่อนนี้จะมีร้านค้าอะไร เล็กๆก็ จะช่วยทำให้หาดสว่างเดี๋ยวนี้ไม่มี
นี้ก็
เป็นแบบที่เราเห็นนะคะทุกจุดเลย
ณจุดนี้ก็จะเป็นตรงเรียบชายหาดนะคะ
บางครั้งการอธิบายของเราอาจจะไม่ชัดเจนมากฟันหลงของวาเลนไทน์นี่ค่ะสวยๆที่เขาจัดไว้
ก็ตรงนี้เป็นฟันหลงของน่าจะเป็น
สวยงามเลยทีเดียว น่าจะเป็นฟันหลงของวาเลนไทน์นะคะ ก็เพื่อนๆดูตามเราไปเลยแล้วกันเราเองไม่สามารถอธิบายทั้งหมดได้นะคะ แต่ที่แน่ๆทั้งหมดที่ภาพรวมที่เราเห็นนี่คือเป็น จุดแหล่งท่องเที่ยว ตรงเลียบชายหาดนะคะที่ใกล้ๆกับ ถนนคนเดิน Walking Street นะคะ แต่ณวันนี้ก็อย่างที่เราเห็นคือเงียบเหงาเงียบเหงามากๆผู้คนน้อยมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะแล้วคลิปหน้า จะได้มีโอกาสทำวิดีโอใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แต่ว่ามี คลิปอื่นๆอีกนะคะที่ ในโซนของพัทยา บ๊ายบาย